โอเคครับผมว่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Reborn เป็นอ่าเกมนี้เป็นเกมของ PlayStation ทู นะ ก็เป็นเกมเก่าแล้วแหละ แต่ผมมองว่าอ่าภาคนี้เป็นภาคที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาแล้วผมชอบมากที่สุดในด้านเกมเพลย์นะ เออแต่เนื้อเรื่องก็ก็งั้นๆอ่ะ ก็มันก็เกมเพลย์ทูอะนะ โอเค ก็ อี พี นี้ผมมาเล่นนี่เลย ตัวเก่งแบบเก่งสุดๆของเกมนี้เลย <laughs> คือพาโมนะ โอเค จะเจอกับซาวดะซึนะโยชิ เอาเป็นชุดนี้แล้วกันนะ คือมันมีสองชุดนะเนี่ย แต่ละตัวจะมีสองชุดเห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอเค มา เจอกับซาวดะเลย ขอเป็นชุดนี้แล้วกัน ชอบเป็นการส่วนตัว โอเค ระดับของศัตรูให้เป็น เอส เลย ก็คือเก่งจัดๆ แล้วก็แหวนวงกุเล่ ผมจะใช้เป็นแหวน แหวนของธาตุเนี่ย ธาตุมันอะผมไม่รู้ว่าธาตุอะไรนะ จำไม่ได้ โอเค เลือกเป็นคลาส A แล้วก็เพิ่มเลือดอีก ยี่สิบ อันนี้คืออาวุธกล่องนะ แต่ผมไม่ใส่แล้วกัน ผมให้ซินะใส่แหวน A เหมือนกัน อ่า เป็นการเพิ่มเลือด ยี่สิบ เหมือนกับผม แล้วก็อาวุธกล่องผมจะให้ซินะใส่ เอาไปเลยซินะเน้นๆ ต่อให้ <laughs> โอเค แล้วก็ด่าน ด่านนี้เลย ด่านบอสไง นี่เป็นไง
俺は
อาโมปะทะซึนะ
この力でみんなを守る。
มา มาดูกันว่าตัวละครมันจะเก่งสักแค่ไหน
バトルスタート。
โอเค มา เริ่มเกมเพลย์กันเลย มาถึงมันเปิดกล่องกันเลยวะงั้นก็โดนแล้วดิ โอ๊ย โอ้โห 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 ลืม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  มัน มันระดับ เอส ไง มานี่ดิ ซึนะ มานี่ดิ ฮึบ เอ้ย โอ้โห โดนว่ะ โดนว่ะ เฮ้ย ปันไรละ อืม เกือบ เฮ้ย เรายังไม่ได้สักทีเลยว่ะ เฮ้ย โอ้โห ก็บาตก บ้าเอ้ย มัน มาโดนหน่อยดิ มันโดนหน่อยดิ อ้าว เรียบร้อย ขอฟาดทีเดียว โคตรแรงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันเล่นทีเผลอ เล่นทีเผลอไอ้น้อง เล่นทีเผลอเหรอเอ้ย ไม่โดนอ่ะ เล่นทีเผลอปะล่ะ มาดิ มาดิ อ่า อยู่ อยู่หลังเสาเหรอ โดนนะ หลังเสาก็โดนนะ เฮ้ย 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 อ่ะ หลังเสาโดนนะ โดนนะ <laughs> โดนแล้วมึง โดนแล้วมึง ตาย โอ้โห เรียบร้อย โคตรจะเก่งพาโม่ผมบอกเลย โอเคครับ เรามาต่อกันในเกมที่สอง พาโม่เจอกับ
お前の
ลักซัสนะ ไอ้ซันซัส ไม่ใช่ลักซัส
すべて私にぶつけてみ。
ซันซัสนะ โอเค มาเกมแรกมันจบไวไปหน่อยไงคือนะมันแพ้ทางเราหน่อย นี่ซันซัดดีกว่าผมคิดว่าน่าจะเอ้ยลืมอุกกาบาตเดี๋ยวอุกกาบาตตกเอาเคอุกกาบาตตกละ โดนดิซันซัดโดนนะโดนนะโดนนะวิ่งแบบนี้ <laughs> วิ่งเข้ามุมยังมึงโดนนะเนี่ย โดนนะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเลยซันซัดเรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ย ฟาดโอ้โหโคตรแรงเฮ้ยอุ้ยเวละเวละ stamina หมดอ๋อ อ๋ออย่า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  อย่ายิงงี้ พาโมนี่คือวงกุเล่รุ่นที่หนึ่งนะเผื่อแบบใครไม่ได้ดูแล้วไม่รู้นะ วงกุเล่คืออะไรคืออ่ามันมันอาการคล้ายๆแก๊งมาเฟีย เออแล้วก็แย่งเหมือนว่า เป็นศึกชิงตำแหน่งอะไรประมาณเนี้ยโอเคเรียบร้อยแล้วซันซัดกูไปหวัน ถ้าโดนท่าน้ำแข็งแล้วก็ตวัดดาบคือหลับ โอเคครับเรามาต่อกันในเกมที่สามดีกว่าพาโมปะทะฮิบริกับยามาโมโตะนะ
君と遊んだ方が面白そうだな。雲の守護者、
ให้สองเลยเกมนี้
孤高の力を見せてもらうぞ。
มามาต่อกันในเกมที่สามเลยนะ รอบที่แล้วมันมันอ่อนไปไง ขอแบบเอ้ยเบิ่มเบิ่มคือคุณฮิบริกับยายามาโมโตะเลยนะเนี่ยเออเดี๋ยวก่อนดีวะ ขอฟาดเลยแล้วกันฟาดหนึ่งได้ถึงสองไง ยังไงยังไงคุณฮิบริยังไงเอ้ยอุ้ยโอ้โห จะหลบยังไงวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวซ้ายขวาเลยเฮ้ย มึงเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน โอ้ย โอ้โหมองก็ไม่เห็นตากล้องทำงานหน่อยตากล้องทำงานดีๆไล่ยามาโมโตะกันแล้วกันน่าจะ เล่นง่ายกว่าอ่าเรียบร้อย ขอฟาดแบบเน้นๆไอ้เหี้ยไม่โดนโอ้โดนโดนโอเคยังยังใจดีไปโดนให้อยู่อ่ะเฮ้ยโอ้โห โหดูคลิปนี้ดิ นี่ก็ปล่อยไม่พักเลย นี่กูวงกูเล่โอ้โหมันกระโดดเตะ วงกูเล่รุ่นแรกนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นขอฟาดหน่อยแล้วกันโอเคแตกหนึ่งไอ้ฮิบริอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเล่นอย่าพึ่งเล่นโดนนะ แตกสองวะเนี่ยเรียบร้อยโอ้ชนะว่ะมันเก่งอ่ะพาโมมันเก่งมากเลยยอมรับเลย